กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับมาวันนี้เรามาเอาใจสายทำมาหากินกันบ้างครับคุณผู้ชมนี่ สวยไหม อาจจะแบบคันนี้ต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้สวยแบบสไตล์รถซิ่งจ๋า นะฮะที่ที่วัยรุ่นชอบทักเท่าไหร่นะแต่ต้องบอกว่าคันนี้จริงๆก็ต้องบอกว่าถ้าจะเอาแบบทรงซิ่งๆวัยรุ่นชอบก็ ต่างกันแค่ล้อหน้า นะครับ คันนี้มีเหตุผลว่าทำไมถึงเลือกใช้ล้อนี้ มาเริ่มที่ตัวรถก่อน คันนี้ลูกค้าสั่งนะครับเป็นเครื่อง สามพัน สีเทาโอเพกหรือเทาแรมโบ ซึ่งราคารถเนี่ยจะอยู่ หกแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาท นะครับอันนี้คือรวมค่าสีไปแล้วแต่ยังไม่รวมอุปกรณ์ตกแต่ง นะครับนะยังไม่รวมอุปกรณ์ตกแต่งนะด้านหน้าก็ ไฟหน้ากระจังหน้าอะไรได้แบบนี้หมดเลยนะครับ ส่วนล้อนะครับ นี่คันนี้ถ้าสังเกตดีๆล้อหน้าเนี่ยจะเป็นแม็กขอบสิบห้า ส่วนยางเนี่ยจะเป็นยางบิสโตนนะครับซึ่งคันนี้น่ะ ลูกค้าเน้นขับดี ความสวยประมาณนึงนะครับอาจจะไม่ได้ซิ่งจ๋าเลยทีเดียวนะครับแต่ความสวยเนี่ยประมาณนึงเราก็เปลี่ยนจากล้อ กระทะให้เป็นล้อแม็กนะครับเพราะว่ารถคอกเนี่ยเวลาวิ่งทางไกลๆใช้เบรกเยอะๆมันจะร้อนกว่าปกติเพราะว่าด้วยน้ำหนักสินค้าที่มันมาเบรกมันจะต้องจับเยอะกว่าปกติฉะนั้นมันร้อนกว่าปกติ เราก็เลยเปลี่ยนล้อแม็กเพื่อให้มันมีนี่เห็นไหม ช่องอากาศเนี่ยเข้าไปถ่ายเทตัวเบรก นะครับทำให้ช่วยลดความร้อนของเบรกแล้วก็ได้ความสวยงามเพิ่มขึ้น แต่ยางเนี่ยยังใช้เป็นยางเดิมที่ติดมาจากโรงงานนะครับฉะนั้นสเต็ปแบบนี้นะครับข้อดีเลยหนึ่งนะครับขับดี เวลาเจอคลื่นถนนร่องถนนคนใช้รถคอกจะรู้ดีว่ามันจะมีอาการดึงอาการส่าย นะครับยิ่งล้อแม็กกว้างก็ยิ่งส่ายมากแต่อันเนี้ยนะครับสเปคเดิมโรงงานสเปคเดิมของล้อกระทะนะครับด้วยตัวยางฉะนั้นความส่ายจะน้อยมากนะครับน้อยมากหรือแทบอาจจะไม่มีอาการเลย นะครับนี่ข้างหน้าผมก็จัดทรงให้นะครับ โหลดหน้าลงไปหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับหนึ่งนิ้วถึงหนึ่งนิ้วครึ่งประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวคอก ใช้เป็นงานของคอกช่างบึ้งราชบุรี นะครับแล้วก็คันนี้นะ แปลกตาไหมตรงหัวคอก นี่ แปลกตาไหมครับ คือลูกค้าของท่านนี้นะครับที่เขาเอารถไปเนี่ย ลูกค้าเนี่ยอยาก เอาไปพาดเหล็ก เพราะว่าลูกค้าเนี่ยขายเป็นวัสดุที่เกี่ยวกับเหล็กอยู่แล้วฉะนั้นลูกค้าเนี่ยเขาเนี่ยจะพาดเหล็กขึ้นไปอย่างนี้เลย นะครับพาดระนาบขึ้นไปอย่างนี้ เราก็เลยเสริมความแข็งแรงไอ้ตัวเหล็กที่จะมาพาดเนี่ย เอาเป็นแป๊บประปาเลยนะครับใช้ความหนามาก นะครับใช้แป๊บประปาขึ้นมานะครับเพราะว่า ถ้าเราเอาพิงหัวเลสตรงนี้เลยกลัวเดี๋ยวแบบกระแทกมากๆมันจะยุบนะครับก็เลยเอาเป็นเหล็กแป๊บประปา แล้วก็ คานตรงนี้ ปกติมันจะไม่มีเส้นบนตัวนี้ เราก็เสริมขึ้นให้อีกอันหนึ่ง นะครับ เสริมขึ้นให้อีกตัวหนึ่งเพื่อให้มัน รับน้ำหนักได้ ดีขึ้น นะครับ เวลาที่รถตกหลุมเนี่ยเหล็กมันจะกระแทกนะครับ ก็เสริมขึ้นไปเพื่อให้มันแข็งแรงขึ้น ส่วนด้านท้ายเนี่ยจะไม่ได้ทำ นะครับ เพราะว่าเรามีเหล็กสับอยู่แล้ว นะครับ เรามีเหล็กสับอยู่แล้ว นะครับ ก็พาดมาพิงกับเหล็กสับได้เลย นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ แต่อย่างอื่นของคอกเนี่ยปกติหมดนะครับ ความสูงความสูงเนี่ยปกติหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ก็คือ สิบ ชั้นครึ่ง หรือหนึ่งเมตรสามสิบห้านะครับ แต่เราเสริมตรงนี้มาให้ ก็ต้องบอกว่าถ้าลูกค้าท่านใดทำรถซิลเทลต้นนะ เนี่ยเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยสั่งมาได้เลยนะครับ ผมทำให้หมดนะ นะครับ สั่งมาได้เลยนะ นี่โทษทีคุณผู้ชมผมบอกผิด คันนี้ไม่ค่อยชอบไม่ใช่ข้อของงานช่างบึ้งนะ ขอขอโทษทีที่ที่ผมบอกผิดนะครับ ผมจำผิด พอดีเห็นลายหัวคอก คล้ายๆคนละงานคนละงานผมลืมไป เพราะว่าลูกค้าท่านเนี้ยอ่าไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องเป็นของงานช่างบึ้ง นะครับ ไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องเป็นของงานช่างบึ้ง แต่ถ้าปกตินะ ถ้าจะให้ผมใส่ช่างบึ้ง ผมใส่ช่างบึ้งให้อยู่แล้ว แต่พอดีว่าข้ออันเนี้ยนะครับ มีการสั่งพิเศษทำตรงนี้กระทำหัวนะครับ ก็เลย ไปสั่งร้านอีกร้านหนึ่งที่อยู่ใกล้เคียงกัน นะครับ ที่อยู่ใกล้เคียงกับร้านนะครับ เพราะว่าเราต้องไปสั่งเองนะเมื่อกี้บอกผิดเรื่องชื่อสำนักขอโทษที แต่ปกติก็จะใส่ช่างบึ้งอยู่แล้วแหละ นะครับ ตัว แม็กเป็นแม็กบรรทุกนะครับเพลาลอยโปร ยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี นะครับ ซึ่งเป็นยางยอดนิยมอยู่แล้วในเรื่องการบรรทุกนะครับ แบบนี้ก็บรรทุก สี่ถึงห้า ตันได้เลย คันนี้มีดามกระบะบนล่างมาให้ นะครับ มีดามกระบะบนล่างมาให้นะครับ เรียบร้อยหมดก็เพื่อป้องกันกระบะแตกกระบะฉีกนะครับ จะได้ทนทานมากขึ้น แหนบใช้เป็นแหนบสามมิตร นะครับ ย้ายหูแหนบหน้าขึ้นหนึ่งนิ้ว นะครับ แล้วก็ ด้านหลังนี้เราก็เป็นใส่เป็นแหนบยี่สิบมิลให้นะครับ มีชุดโช้คไขว้มีสกีเรียบร้อยหมด นะครับ เรียบร้อยเลยแบบนี้บรรทุก สี่ห้า ตัน แต่คิดว่าลูกค้าเนี่ยไม่น่าจะใส่ถึง สี่ห้า ตัน นะครับ แต่ลูกค้าก็เลยทำเผื่อเอาไว้เผื่อมีโอกาสได้ใส่ นะครับ นี่ สวยๆจบอีกหนึ่งคัน ตอนนี้ก็ใช้เงินดาวอยู่ สองหมื่น กว่าบาทรับรถได้ นะครับ คุณผู้ชมเผื่อท่านใดอยากได้แบบนี้ก็ติดต่อเซลล์ต้นได้เลยนะครับผม นี่เดี๋ยวพาดูภายในกันอีกหน่อย สำหรับใครที่ไม่ได้ตกแต่งภายในเหมือนคันนี้ นะครับ เวลาท่านออกไป ลักษณะภายในก็จะเป็นแบบนี้เป็นวิทยุหนึ่งดิน นะครับหน้าปัดเรือนไมล์ก็เป็นลักษณะแบบนี้ดูการสิ้นเปลืองน้ำมันดูระยะทางอะไรพวกนี้ได้หมด วันที่เวลาดูได้ แล้วก็ตัวเบาะของ อีซูซุ เนี่ยจะแยกกันนะครับคนนั่งคนขับแยกกันอิสระโดยสิ้นเชิง คนขับสามารถเลื่อนเบาะเดินหน้าถอยหลังได้แต่คนนั่งเบาะจะยึดติดนะครับไม่สามารถขยับหน้าหลังได้ นะครับเห็นไหมแต่แบ่งกัน ชัดเจน ปรับเอนได้ในระดับหนึ่ง นะครับถึงกับปรับนอนราบเลยไหมไม่ถึงนะเพราะว่าด้วยห้องโดยสารของรถตอนเดียวเนี่ยเขาจะไม่ได้ยาวถึงขนาดนั้น นะครับก็อาจจะดับปรับระดับได้ในระยะหนึ่ง นะครับแล้วก็มีอุปกรณ์แม่แรงอะไรพวกนี้ให้นะครับสำหรับรถเปล่าแม่แรงยังมันยังใช้ได้อยู่นะ แต่ถ้าบรรทุกหนักไปแล้วแม่แรงอาจจะต้องตัวใหญ่กว่านี้ นะครับ คันนี้ก็เป็นเครื่อง สามพันหก เกียร์เดินหน้า นะครับแล้วก็หนึ่งเกียร์ถอยนะคุณผู้ชม นี่ สวยๆน่าใช้งานอีกหนึ่งคัน ก็สำหรับคันนี้เดี๋ยวถ่ายคลิปเสร็จเนี่ยผมก็เอาไปส่งลูกค้าแล้วร้านเหล็กครับคันนี้เป็นรถของร้านเหล็กนะฮะก็สนใจนะครับอยากสั่งแบบนี้ก็ทักมาได้เลยขับดีแน่นอนนะคุณผู้ชมแล้วก็ตัวคอกจะเอาสั่งสเปคเสริมตรงนู้นเสริมตรงนี้ก็คุยกันได้นะครับส่วนตอนต้นคลิปที่พูดผิดเรื่องสำนักคอกอันนี้ต้องขออภัยทางสำนักด้วยและขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะครับพอดีแบบ จำผิดจริงๆปกติก็จะใส่แต่ช่างบึ้งบ่อยไงแล้วก็เลยจำลายคอกอันนี้ได้แต่พอมาเห็นลายตรงนี้เอ้ยไม่ใช่อะไรอย่างนี้นะฮะ โอเคครับผมคุณผู้ชมยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะฮะสำหรับคลิปนี้เซลต้นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ